ส่องใจคนคุย สวัสดีค่ะ หมอออมเองนะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายสั้นๆ ไม่ยาวมากไม่เกิน 10 นาทีให้กับทุกๆคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็กดเข้ามาดูแปลว่าพลังงานเราต้องเชื่อมโยงถึงกันอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะไปเช็คพลังงานหลักไงว่า เมื่อกดเข้ามาดูแล้วใช่พลังงานของคุณหรือเปล่า ส่องใจคนคุยคลิปนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันซิว่าคุณกับเขาสถานการณ์เป็นยังไง อันนี้จะเป็นการเช็คนะคะว่าพลังงานเราซิงค์พลังงานเราปิ๊งกันจริงๆไหมใช่คลิปของคุณจริงๆไหมนะ อ่ะส่องใจคนคุยมันกระเด้งออกมาเลยนะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาววันพฤหัสธนูและมีนก็เป็นไปได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีการจับผิดกันอยู่นะ ตรวจตรา ตรวจสอบ จับผิดนะคะ หรือว่าอยู่ในระหว่างการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่ตามเกณฑ์ชะตาดูทรงต้องเจอกันนะ ความสัมพันธ์เนี้ย ตามเกณฑ์ชะตาคุณกับเขาต้องได้เจอกัน มันเป็นพรหมลิขิต มันเป็นเกณฑ์ชะตานะคะ The Sun นะคะ มีไพ่ชาววันอาทิตย์ หรือว่าราศีสิงห์นะคะ ความสัมพันธ์นี้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง นิสัยเหมือนเด็ก หน้าเด็กก็ได้ นะคะ แล้วก็ออมมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นโอกาสดีๆเนาะ ความสัมพันธ์นี้เป็นโอกาสดีๆมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาพบเจอกันนะ มันเป็นโอกาสดีๆอ่ะ มันเป็นแรงบันดาลใจดีๆ มันเป็นโอกาสดีๆ หรือว่าได้ไปเจอคนมีชื่อเสียง แล้วก็เลยรู้สึกว่าโหดีจังเลยอะไรเงี้ย ได้คบคุยกับคนดังมีชื่อเสียงด้วยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เนาะ ถ้าไม่งั้นก็เป็นโอกาสแหละนะ เป็นโอกาสดีๆที่ได้มา พบปะพบเจอกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ The Empress นะคะ มีไพ่ชาวพฤษภนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปรู้ไปเห็นมาว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะคะใน The Empress เนี่ย มีการตรวจสอบจับผิดตรวจตราแล้วไปรู้ไปเห็นมันกระจ่างแจ้งมันแดงแจ๋แล้วว่า ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนแล้วก็ได้นะคะ The Empress ตรงนี้นะ ในบางเคสคือกำลัง เหมือนกับคุยกันก็ได้นะ เป็นการคุยกันว่าเราอยากมีลูกไหม เธออยากมีลูกหรือเปล่า ฉันอยากมีลูกนู่นนี่นั่น เป็นการคุยกันเรื่องลูกเรื่องอะไรก็ได้ว่าในอนาคตเราจะมีลูกกันไหมแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะคุยกันแบบนั้นก็ได้เนาะ ความสัมพันธ์นี้คุณกับเขา เป็นไปได้เหมือนกัน The Empress เจ้านายกับลูกน้อง ผู้ใหญ่กับผู้น้อยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นคนใจดี support ช่วยเหลือกันอยู่นะคะ หรือ The Empress อาจจะหมายถึง เป็นโอกาสดีๆที่รู้สึกว่าในอนาคตน่าจะได้เป็นแฟนกันก็ได้นะคะ เป็นการแบบเฮ้ยฉันเจอละเจอแม่ของลูกเจอพ่อของลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นความคาดหวังก็ได้ไงนะคะ ใต้สำรับ1ไม้เท้านะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคุยของคุณน่าจะโดดเด่นออนไลน์นะคะ เป็นการคบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์ ในบางเคสมี one night stand มีเซ็กกันแล้ว ในบางเคสนะ มีบ้างประปรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจอกันแล้ว เจอตัวกันแล้ว อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ โห แต่ในบางเคสเนี่ยบอกได้เลยว่ามีอะไรกันแล้ว แล้วตั้งครรภ์อยู่ ในบางเคสนะคะ ท้อง ตั้งครรภ์ อย่างงี้ก็ได้นะ มีอะไรกันแล้วก็อ้าวไปรู้มาว่าเอาท้องเหรอ อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะ อ่ะ ส่องใจคนคุยใช่ไหมชื่อคลิป <laughs> จำชื่อคลิปไม่ได้เฉยเลยนะคะ ส่องใจคนคุย อ่ะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ คุณกับเขานะคะ ลองดูว่าพลังงานหลักตรงไหมนะ ระหว่างคุณกับเขา นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอ้ อีกนัยยะหนึ่งการงานนำพามาก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่อินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์คือการงานนำพามาเนาะนะคะ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะนะคะ โอเค ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดเป็นเคสที่ร้ายแรงที่สุดก็คือไปรู้มาว่า ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนแล้วนะ ถ้าตรง 60% ไปต่อเลยค่ะ เอาละส่องใจคนคุย เรามาดูซิ แล้วในใจเขามีอะไรอยู่ในนั้นนะคะ ส่องใจคนคุยแล้วในใจเขาอะ เขาคิดอะไร เขารู้สึกอะไรยังไงกับเราค่ะ คนคุยของคนที่มาดูคลิปนี้เขาคิดอะไรยังไงกับเรา ส่องใจเขาหน่อย Three of Cups นะคะ น่าจะแฮปปี้กับเราอยู่นะ บางทีพวกคุณเป็นเพื่อนร่วมกลุ่ม เป็นเพื่อนร่วมทีม สังคมร่วมกัน หรือเป็นคนเก่าๆป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกันนี่แหละ แต่ออมมองว่าเขาน่าจะแฮปปี้กับคุณอยู่นะคะ 3 ถ้วย The Star นะคะ มีไพ่ชาวกุมนะ อ๋อ ก็ ออมว่าเขารู้สึกดีกับคุณอะนะ ออมไม่แน่ใจแล้วล่ะว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นคนหน้าตาดีมีชื่อเสียงหรือเปล่านะคะ ออมว่าถ้าไม่อย่างนั้นเขาคงรู้สึกว่าคุณแบบ สวยเนาะโดดเด่นนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่โดดเด่นมากๆเลย หรือว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆในฐานะเพื่อนหรือ friend zone ก็ได้ไง รู้สึกผูกพันเนาะ ส่องใจคนคุย โอ้โห 3 ดาบ แต่ว่าเขาไม่ชอบสถานการณ์อะไรบางอย่างเลยค่ะ เช่น สถานการณ์ Third Party รักเรา 2-3 คน <tsk> ไม่ชอบ แสดงว่าในใจเขาลึกๆ ในความรู้สึกนึกคิดของเขา เขาก็เจ็บ หรือรู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะ รู้สึกเจ็บ รู้สึกไม่ดีที่ผูกพันกับคุณมากๆ รู้สึกเจ็บ รู้สึกไม่ดีที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นคนดังมีชื่อเสียง นะคะ เขาก็เลยรู้สึกไม่ดีกับสถานการณ์อะไรบางอย่าง พวกเราไม่น่าเป็นเพื่อนกันเลยเนาะ ก็ได้ พวกเราไม่น่า เป็นรักเรา 2-3 คนแบบนี้เลยนะ พวกเราไม่น่าเป็นคนดังมีชื่อเสียงแบบนี้เลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่องใจคนคุย 10 ไม้เท้านะคะ Ten of Wands นะ คือเขาดูแบกความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างไว้เนาะ แบกความรู้สึกที่ไม่ดีไว้ เก็บความรู้สึกที่ไม่ดีไว้กับตัว นะคะ โดยที่เขาน่าจะมีความต้องการคุณมากๆเลยอะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆจนเจ็บหรือรู้สึกดีกับคุณมากๆแล้วต้องการคุณมากๆแต่สถานการณ์อะ มันมีประเด็นไง นะคะ The Lovers นะคะมีไพ่ชาวเมถุนโดดเด่นคนดังมีชื่อเสียงเหมือนกันนะเนี่ยนะ ส่องใจคนคุยใต้สำรับแฮงแมนนะคะชาวมีน ส่องใจคนคุยเอามองว่าเขากำลังใช้ความอดทน หรือพยายามมองมุมต่างอยู่นะในความสัมพันธ์เนี้ย ใช้การอดทนมองมุมต่างหรือว่า กำลังอยากที่จะตื่นรู้กับสถานการณ์ตรงนี้ นะคะเพราะว่าดูทรงมันเป็นรักเรา 2-3 คนเป็น third party เป็นการมีชื่อเสียงคนดังอะไรก็แล้วแต่นะคะความเป็น friend zone มันทำให้เขาต้องอดทนกับตรงนี้หรือเปล่านะคะแล้วไม่แน่ใจว่าพวกคุณดันต้องแบกหามกันไปด้วยการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันด้วยไหม นะคะออมมองว่าลึกๆในใจส่องใจคนคุยของคุณน่ะ ออมว่าเขาดูผูกพันกับคุณแล้วก็ต้องการ คุณมากนะ ต้องการคุณมากๆแต่มันเนี่ยมันต้องรักษาภาพลักษณ์ มันมีประเด็นรักทางเลือกเข้ามานะคะ ไหนดูซิว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปนะส่องใจคนคุย แล้วเขาจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้หรือจะทำยังไงกับคุณ Seven of Wands Six of Cups Ace of Cups Knight of Cups นะคะมีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Ace of Swords The Magician ชาวกันเมถุนวันพุธใต้สำรับนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณส่องใจคนคุย เอาว่าเขากำลังจะเรียนรู้อยู่เป็นกับสถานการณ์นี้นะ แล้วที่แน่ๆคือเอาว่าเขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนหรอกนะคะ มีทรงของการเหมือนไม่ค่อยอยากเป็นแค่เพื่อนหรือมีประเด็นคนรักเก่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะที่เข้ามาเป็นปัญหานะ เขาพยายามเรียนรู้อยู่เป็นค่ะ พยายามใช้สติปัญญาความเอาตัวรอดความฉลาดของเขาเรียนรู้อยู่เป็นกับสถานการณ์นี้นะคะ เพราะว่าดูแล้วเขามีใจให้คุณจริงๆอะนะคะมีใจให้ นะคะแล้วก็ต้องการรักษา connection นี้ไว้เพราะฉะนั้นเอาว่าเขาคงจะพยายามรักษา connection นี้ไว้ให้ได้นะ ดูอยากประสบความสำเร็จกับคุณนะคะเหมือนกับ เขาจะเรียนรู้อยู่ให้เป็นกับสถานการณ์ตรงนี้เพราะว่ามันมีความรู้สึกดีๆให้คุณจริงๆก็อยากจะรักษา connection นี้ไว้แล้วก็หวังว่าความสัมพันธ์นี้จะสำเร็จได้เขาอยากสำเร็จแบบไหนเนี่ย มีไพ่ชาวเมษขึ้นมานะคะ เขาอยากสำเร็จแบบไหนคือทำยังไงก็ได้ที่จะกักคุณไว้อะ ขอกักไว้ก่อนละกันนะคะขอกักไว้ก่อนละกันแต่ในบางเคสเนี่ยสำเร็จแบบไหนคือ เป็นเจ้านายกับลูกน้องเป็นอะไรบางอย่างที่แบบ ไม่สามารถที่จะเป็นอย่างอื่นได้นอกจากเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้ไงนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ก็อาจจะเป็นพลังงานในเชิงเรียนรู้อยู่ให้เป็น แล้วก็แบบเพื่อที่จะกักกันไว้นะคะ ยังต้องการโอกาสขอโอกาสก่อนนะคะ เป็นบางส่วนที่จะกลายเป็นเรื่องเงินเรื่องทองนะ ก็คือแบบก็ให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานการเงินกันไปละกันอะไรเงี้ยนะคะ ข้อความในใจของคนคุยบ้าง ข้อความในใจคนคุยของคุณ เขาเริ่มเข้าใจละ เขาเข้าใจละว่า connection เนี้ยมันเป็นยังไง เข้าใจสถานการณ์แล้วอะไรเงี้ยนะคะ เขาเสียใจที่ต้องโกหกคุณด้วยไม่รู้โกหกอะไรกันนะ เขาบอกว่าคุณไม่รู้หรอกการจะปล่อยคุณไปมันยากมากเลย ถ้ากรณีห่างกันนะคะ ใต้สำรับคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเลย นะคะ เขารักคุณแบบไร้เงื่อนไขด้วย